สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่อง YouTube บ่าวผู้ไทยสาวเมืองชลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวผู้ไทยก็สิพากันเดินทางไป บขสขนส่งเนาะพี่น้อง ของบริษัทนครไสแอพี่น้อง ไปพ้อกับ โพนาซาวเนาะพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่พุ่นละ ตอนนี้บ่าวผู้ไทยกับสาวกี้กำลังสิ พากันออกแต่ตึกพี่น้องกำลังสิออกแต่ห้อง ไปไปพี่น้อง ไปย่างก่อนย่างก่อน
ตะกี้คือหอดหอมเนาะ
ไปสิให้สาวกี้นี่พายเอาสอง สองใบนี้ บ่าวผู้ไทยสิพายเอาสิแบกเอากระเป๋าสอบ กระเป๋าแทรกพี่น้องเอ้ยเต็มกระเป๋าแทรก หนักแหงนี่ก็ได้เครื่องเต็ม สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะพี่น้อง อำลาพาจากเมืองใหญ่
พอกันอยู่สปปลาวเนาะ
ไปสู่สปปลาวพี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็ได้ ตอนนี้บ่าวผู้ไทยกับสาวเมืองชลก็มาฮอดหมอชิตแล้วเนาะพี่น้อง กำลังมาฮอดเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ตอนแรก บ่าวผู้ไทยไปบริษัทนครไสแอเนาะ รถออกสามทุ่มก็เลย ไม่ได้ขึ้น ก็เลยเป็นมา เป็นหมอชิตเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังนั่งท่าข้าเจ้าไปซื้อตัวอยู่เนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวผู้ไทยกับสาวกี้ก็ขึ้นรถแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวผู้ไทยก็ซื้อลูกชิ้นมากินพี่น้องสามไม้ มีน้ำส้มได้เนาะ นี่น้ำส้มขวดหนึ่ง อันนี้ก็แม่นตัวรถพี่น้องนี่ รถออกทุ่มสิบห้านาที
อะไรก็คือ
ค่าตัวรถก็ ห้าร้อยห้าสิบแปดบาทนะพี่น้อง เบิ่ง สาวกี้ก็กินไม่หยุดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้รถกำลังออกแต่หมอชิตนะพี่น้อง นี่เดินทางไปมุกดาหารพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวผู้ไทยก็เดินทางมาฮอดโคราชแล้วเนาะพี่น้อง ก็มาฮอดจุดพักรถเนาะพี่น้อง เพิ่นก็จอดให้เราลงห้องน้ำห้องในเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นเติมก๊าซแล้วแล้วพี่น้องรถก็มาแล้วเด้ นี่รถมาแล้วพี่น้องนี่ สาวกี้ย่างไปก่อนเลย สิขึ้นรถเนาะพี่น้อง คนก็ไม่ค่อยหลายไปเลยเนาะพี่น้องรถคันบ่าวผู้ไทยมานี่ก็ ประมาณ สิบปลายคนได้เนาะพี่น้อง บ่าวผู้ไทยก็นั่งทางหลัง ตอนนี้รถกำลังออกแต่โคราชพี่น้อง นี่ เดินทางต่อ พอกันอยู่มุกไปแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวผู้ไทยก็มาฮอดบขสมุกดาหารแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยังท่าอ้ายเพิ่นไปซื้อตั๋วรถเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ท่าอ้ายเพิ่นไปซื้อตั๋ว ตอนนี้เราก็สิเดินทางจากมุกดาหารไปสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง นี่ หลังจากปั๊มบัตรสปอร์ตแล้วกับบ่าวผู้ไทยก็เดินทางข้ามมาสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวผู้ไทยก็อยู่สะหวันนะเขต บ่าวผู้ไทยกับสาวกี้ก็นั่งท่ารถโดยสารอยู่เนาะพี่น้องนี่นั่งนำแม่ค้าเพิ่นขายข้าวจี้ ขายข้าวจี้ ขายข้าวจี้หวานแล้วก็มีข้าวจี้ปาเต้ได้เนาะพี่น้อง นั่งท่าประมาณ รถมาประมาณสองโมงสามโมงนี่แหละ บ่าวผู้ไทยก็ซื้อข้าวจี้มือผ้า ผ้าลูกผ้าหลานเนาะพี่น้องสองสามถุง หลังจากท่ารถมาสองชั่วโมงบ่าวผู้ไทยก็ขึ้นรถ โดยสารสะหวันเมืองชลต่อพี่น้องเอ้ย ลมก็แห้งแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อมาก็หนาวอากาศหนาว ตอนนี้บ่าวผู้ไทก็มาฮอดตลาดแก้งก้อแล้วเนาะพี่น้องหลังจากเดินทางมา ประมาณสองสามชั่วโมงก็ได้ เพิ่นก็ท่าเอาลูกค้าอยู่ท่าคนอยู่ตลาดแก้งก้อเพื่อสิมีเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นคนเมืองชล เพิ่นก็มาแต่กรุงเทพคือกัน